เอามาดูเรื่องมิเตอร์ไฟหน่อยนะครับ
ครับผม
เห็นว่ามีการจะคืนเงินแล้วก็ทำให้เรื่องเนี่ยมันง่ายขึ้นนะพี่โก้ช่วยเหลือประชาชนใช่ไหมฮะ
อ๋อ ใช่ใช่ครับเพราะว่าตอนแรกคือมันเป็นก็อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด
ครับ
-19 เนี่ยครับก็คือเหมือนว่าจะเดินทางไปที่การไฟฟ้าเพื่อดำเนินการอะไรมันก็อาจจะวุ่นวาย
ครับ ทีแรกเขาวางมาตรการไว้อย่างนั้นต้องไปเขียนแบบคำร้องเอาเอกสารมาใช่ไหมเป็นเอกสารเกี่ยวกับทะเบียนบ้านนะครับทะเบียนผู้ใช้ไฟอะไรพวกนี้นะไปยื่นคือทำแบบราชการเป๊ะ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ฮะ อ่า <laughs> ตอนนี้ก็คือ
ทั้งที่เงินเรานะเนี่ย
อ่า
อ่ะก็
ปรับรูปแบบให้ลงทางออนไลน์ได้ลงทะเบียนฮะ
อืม
ก็คือจะเริ่มประมาณวันที่ 25 มีนาเนี่ยครับก็เมื่อวานทางนายคมกฤษตันตวานิชครับเป็นเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ครับ
ซึ่งเป็นโฆษกหรือว่าตัวย่อคือกกพ ก็ออกมาแถลงเรื่องหลักเกณฑ์การขอคืนเงินเนี่ยไอ้มิเตอร์ไฟฟ้า
ครับ
ซึ่งจะมีผู้ขอคืนเงินเนี่ยประมาณ 23 ล้านรายทั่วประเทศ
คือมีผู้ที่อยู่ในข่าย
ค่ะ
ครับ
ยอดคืนยอดวงเงินก็ประมาณ 3.3 หมื่นล้าน
อืม
แล้วก็ไอ้ช่วงนี้ก็คือหลายคนวิตกกังวลเรื่องโควิดทางกกพก็เลยปรับรูปแบบสามารถจะไปขอยื่นคืนเงินได้ทาง เว็บไซต์ หรือว่าทาง
อ๋อทางออนไลน์เลย
แอป ทางออนไลน์
หลายช่องทาง
ครับผมก็คือ
เว็บไซต์ก็ได้นะครับ แอปพลิเคชันก็ได้
อ่าใช่ก็คือก็มีแยกเป็นสองส่วนใหญ่ๆก็คือของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
นี่ ครับ อืม
แล้วก็การไฟฟ้าส่วนนครหลวง
นครฟ้านครหลวง
ก็คือ ก็คือในกรุงเทพมหานคร
ครับ
ก็คือจะเป็นลักษณะเดียวกันก็จะมีแอปของกฟผแอปของกฟน
อืม
หรือ ถ้าสมมุติเราไม่รู้จักเว็บไซต์ไอ้เว็บไซต์ว่าคืออะไร เราก็ดูในไอ้ที่ใบเสร็จรับเงินของที่เราได้ทุกเดือน
ครับ
มันก็จะมีแอปทั้งของกฟนทั้ง
เออเออเออ
กฟผอยู่เรียบร้อยเราก็โหลดแอปอันนั้นไป
เข้าไปในนั้นเลย
ครับเข้าไปในก็จะมีขั้นตอน
เออนะฮะ
กรอกรายชื่อผู้ลงทะเบียนเป็นใครอะไรยังไง
ทำไปตามขั้นตอนเขา
เขาจะมีขั้นตอนให้เรียบร้อยเลยฮะ
เรียกว่าสะดวก
อ่าพอ
กว่าเดินทางไป
ครับผมพอกรอกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมีข้อมูลนะการยืนยันตอบรับว่าท่าน กรอกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วก็
อืม ครับ
เตรียมรับเงินคืนในวันที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้ฮะ
อืม
ก็คือเริ่มกรอกข้อมูลได้ตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม
ครับ
แล้วก็ชุดแรกจะได้รับเงินคืนวันที่ 31 มีนาคมนี้
อ๋อ
เขาโอนเข้าบัญชีเลยใช่ไหม
ครับส่วนรับเงิน
อืม
อืม
ก็จะมีขั้นตอนให้กรอกว่าเราต้องการจะให้โอนเงินเข้าบัญชีครับบัญชีเราเองหรือระบบพร้อมเพย์หรือว่าจะไปรับเงินสดเองที่สำนักงานไอเนี่ยการไฟฟ้าได้
อืม
มันมี3ส่วน
แหมไม่น่าถามนะ
ครับ <laughs> โอ้
ไม่น่าถามนะเรื่อง
แต่วงเงินสูงมากนะครับ3.3 หมื่นล้าน
แต่ว่าคนเฒ่าคนแก่ก็ต้องให้ลูกหลานมาช่วยนั่นแหละ
ครับ
ก็ใช่ดิ
บางคนใช่ไหมถ้าเกิดใครไม่มีลูกหลานทำไงเนี่ย
เออ เออ
แต่ก็จะมีอุปสรรคบางส่วนชื่อ
นี่
อืม
อืม
คือรายชื่อผู้ที่ขอไอเนี่ยมิเตอร์ไฟอะจะมีปัญหาตรงเนี้ย
ยังไงอ่ะ
พวกบ้านมือสองใช่ไหมบ้านมือสองเนี่ยพี่โก้
อย่างบ้านผมเนี่ย ผมขอเองอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ฮะ
อืม
อ๋อบ้านมือสองใช่ไหมไป
บ้านมือสองไงซื้อมาไม่ได้โอนชื่อเจ้าไอ้ที่ขอมิเตอร์มาด้วยไง
ใช่
หรือบ้านจัดสรรเกี่ยวไหมหมู่บ้านเงี้ยโครงการอย่างเงี้ยหรือ
อืม
คือ
อันนั้นเนี่ยเขาขอทีนึงอ่ะเขาขอในนามของเจ้าของหมู่บ้านก่อนหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ฮะคือเหมือนว่าผู้ขอมิเตอร์ไฟฟ้าบางทีส่วนใหญ่จะเป็นคนเฒ่าคนแก่หรืออยู่บ้านหลังเนี้ยอยู่กันมา30ปีแล้วฮะ
อืมอืมอืม
เรานึกภาพคนขอบ้านสร้างบ้านคนแรกซึ่งก็
อืม
เออ
เสียชีวิตไปแล้ว
เออเออเออ
ก็คือทางการไฟฟ้าก็บอกว่าให้เอาใบมรณะบัตร อ่ะ
มันจะเรื่องเยอะหน่อย
เออจะมาเรื่องเยอะหน่อยแต่นี้ลักษณะเหมือนคุณเก่งบอกแล้วเราซื้อบ้านต่อจากเจ้าของบ้านหลังเนี้ย
อืม
เพราะว่าชื่อเดิมชื่อเจ้าของชื่อเขาขอมิเตอร์ก็ยังเป็น
ชื่อผู้ขอ อ่า
เจ้าของบ้านเดิมอยู่
ใช่ใช่
อืม
เออ
ซึ่งตอนเราไปซื้อเราก็ไม่ได้คำนึงถึงตรง
เอ้า
แต่เนี้ยมันจะ
มันก็ต้องเป็นของเขาอะสิเพราะเขาเป็นคนจ่ายนี่
ไม่ไม่ฮะคือต้องเอาหลักฐานมาแสดงว่าผู้ขอมิเตอร์ไฟฟ้านั้นเสียชีวิตแล้วเราเป็นลูกหลาน
ไม่อันนี้ผมเข้าใจไอ้ประเด็นลูกหลานเนี่ยทายาทโดยธรรมเนี่ยก็
อืม
อืม
ต้องเป็นของเรา
ครับ
อืม
แต่ประเด็นของอย่างคุณเก่งสมมติซื้อบ้านมือสองเจ้าของเป็นใครก็ไม่รู้แหละมา
ใช่
อ่า
ประกาศขายเราได้อยู่บ้านแล้วแต่ไอ้มิเตอร์ชื่อผู้ขอใช้ไฟเนี่ยเป็นของเขาอยู่เขาขอคืนเขาก็ต้องขอสิเพราะมันเป็นเงินเขาในการวางมัดจำไง
อืม อืม ใช่เงินเขา
ใช่แต่
ถูกไหม
ถูก
คุณไม่ได้ไปขอได้
ใช่
ถูกไหมฮะ
ถูก
นี่คือรายละเอียดตรงเนี้ยคือว่ามันจะมีติดขัดตรงเนี้ยเยอะ
<laughs> อืม
หรือมันอาจจะมีบางคนที่ไม่ได้คิดเหมือนคุณเก่งไงเอ้ยมันเป็นบ้านเราเราก็ต้อง
เขาถึง
อ่าก็ต้องดูตอนซื้อบ้านมาซื้อไอ้ตกลงกันเรื่องกันมัดจำมิเตอร์หรือเปล่าแต่มันคงไม่มีใครมา
เอาดิ โอ้ยไม่มี
อ่า
คิดหรอก
ครับ
ไม่มีใคร
ใช่ไหม
เออ
สนใจไหม
เออ
เออเออเออ
มิเตอร์ขอเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ได้ดูเออไฟมีแล้ว
เออไม่ใช่ไปโวยวายจะเอาเงินกับเขาด้วยนะ